ทีเด็ดบังหลอวันนี้ วิเคราะห์บอลศึกลาลีก้าสเปนอัลเมเรียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า อัลเมเรียผลงานยังไม่ฟื้นกลับมา เพราะเป็นทีมเดียวที่ยังสะกดคำว่าชัยชนะไม่เป็น นับตั้งแต่เปิดซีซั่นมา 27 นัด แต่ช่วงหลังมีลูกแพ้ยากในบ้านมาอวด เมื่อแพ้แค่ 3 ตลอด 10 แมตช์ที่ผ่านมา จึงพอมีลุ้นเก็บ 1 คะแนนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ง่ายเนื่องจากชั่วโมงนี้เซบีย่าก็มาแรง เมื่อเข้าวินได้ถึง 3 จาก 5 นัดล่าสุด และก็แพ้แค่หนเดียวทว่าสถิตินอกบ้านย่ำแย่เช่นกัน เมื่อเจ๊งชัยไป 3 ใน 5 ทริปที่ผ่านมาแต่ก็ออกไปเจอคู่แข่งระดับโซนบนของตารางทั้งหมด ซึ่งวันนี้มาเยือนทีมบ๊วยที่ยังไม่ชนะใครแถมเจ้าบ้านน่าจะหมดไฟไปแล้ว ในการเอาตัวรอดเนื่องจากตามโซนปลอดภัยไกลถึง 15 คะแนน สถิติพบกันเซบีย่าทีมเยือนชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 เท่านั้น ราคาให้ทีมเยือนต่อครึ่งลูกบังมองแล้วให้เลือก เชียร์ทีมเยือนมากกว่าฟันธงเชียร์เซบีย่ามาแน่นอนครับ สนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ